ทุกวันนี้เรากำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางสุขภาพซึ่งแค่เฉพาะวันนี้วันเดียวก็มีผู้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจโรคลมชักมะเร็งและเบาหวานไปไม่ต่ำกว่า 4,000 คนแล้วนะครับผมไม่เชื่อว่าจะมีครอบครัวใดไม่เคยได้สัมผัสกับความรู้สึกของการสูญเสียผู้เป็นที่รักให้กับโรคร้ายเหล่านี้มาก่อนเลย ผมและภรรยาได้สูญเสียลูกสาวสุดที่รักไปเพราะโรคมะเร็งด้วยวัยเพียง 19 ปีเท่านั้นในปี 1990 หลังจากที่ต่อสู้กับโรคร้ายนี้อย่างกล้าหาญเป็นเวลา 5 ปีการป่วยของลูกสาวนี้ทำให้ชีวิตของสมาชิกในครอบครัวพลิกผันไปเราเคยเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาวิธีการรักษาที่สามารถช่วยเธอต่อสู้กับโรคร้ายนี้ได้ และนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่พวกเราเลือกที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโภชนาการอาหารเช่นในทุกวันนี้เพราะเราเชื่อว่าหากเราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้รอดพ้นจากความโศกเศร้าของการสูญเสียซึ่งเราเคยประสบมาได้แม้เพียงครอบครัวเดียวสิ่งที่เราทำก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้ว และเมื่อเราทราบเกี่ยวกับเรื่องสารพิษที่มีคนพยายามจะปกปิดนั้นเราก็รู้ได้ทันทีว่าเราจะต้องเปิดเผยเรื่องนี้ให้โลกรับรู้ด้วยเช่นกันพวกเราแทบไม่เคยมีโอกาสในการปฏิวัติวงการนี้เลยแต่ครั้งนี้โอกาสได้มาถึงแล้วข้อมูลของเรานั้นจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงในการที่เราจะมองภาพของการมีสุขภาพที่ดีและความเป็นอยู่ที่ดีใหม่ อัตราการเกิดโรคเบาหวานนั้นได้เพิ่มขึ้นถึง 400% ภายใน 20 ปีที่ผ่านมา 1 ใน 4 ของคนทั้งหมดจะตายด้วยโรคมะเร็งและ 1 ใน 3 คนจะตายด้วยโรคหัวใจหรือลมชักพวกเรากำลังพ่ายแพ้กับโรคร้ายที่น่ากลัวเหล่านี้ ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ส่วนใหญ่เรียกโรคเหล่านี้ว่าโรคจากชีวิตประจำวันเพราะมีสิ่งที่ทำให้เกิดโรคอยู่ในชีวิตของเรามากมายทั้งความเครียด มลพิษ การขาดการออกกำลังกายและอาหารการกินล้วนแต่ก่อให้เกิดปัญหาเหล่านี้ มีคนเป็นร้อยๆล้านคนที่กำลังขาดสารอาหารไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A B6 C และ E หรือแร่ธาตุเช่นแมกนีเซียมเหล็กหรือแคลเซียมมีถึง2 ใน 3 ของคนทั้งหมดที่ไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอจากอาหารที่รับประทานเข้าไป แพทย์และนักวิทยาศาสตร์มาพูดอยู่เสมอว่าพวกเราควรจะได้รับสารอาหารเหล่านี้จากอาหารที่เรารับประทานอยู่แล้วและมันก็ถูกต้องอย่างที่สุดแต่ด้วยวิถีชีวิตที่ต้องเร่งรีบทางเลือกของเราดูจะหนักไปทางอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ด สิ่งที่ใกล้เคียงกับผักมากที่สุดที่คนส่วนใหญ่ได้บริโภคก็คงจะมีแต่ซอสมะเขือเทศที่กินกับเฟรนช์ฟรายเท่านั้นการบริโภคผักเฉลี่ยของคนอเมริกันได้ลดลงจาก 40% เหลือเพียงแค่ 5% เท่านั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้รับสารอาหารที่จำเป็นจากอาหารที่มีแต่ไขมันน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตสูงดังที่พวกเราบริโภคกันในทุกวันนี้ทุกๆปีคนอเมริกันจะบริโภคน้ำตาลเฉลี่ยถึงประมาณ170 ปอนด์ต่อคน และถึงแม้พวกเราจะหันมารับประทานผักและผลไม้ได้ในปริมาณตามที่แพทย์แนะนำเราก็ยังไม่ได้รับสารอาหารเพียงพออยู่ดีการวิจัยของกรมเกษตรกรรมพบว่าปริมาณสารอาหารที่มีอยู่ในอาหารของพวกเราทั้งหมดนั้น ได้ลดลงอย่างมากใน 30 ปีที่ผ่านมาผักและผลไม้อย่างเช่นแอปเปิลผักขมสับปะรดบีทแล้วก็ข้าวโพดนั้นได้สูญเสียวิตามินและแร่ธาตุไปถึง2 ใน 3 จากที่เคยมีอาหารที่เราบริโภคในปัจจุบันจึงไม่สามารถให้คุณค่าทางอาหารได้เท่าแต่ก่อน เซลล์นับพันๆล้านเซลล์ในร่างกายของเรากำลังร้องเรียกหาสารอาหารที่ถูกต้องอยู่ทั้งๆที่อยู่ในโลกที่อุดมไปด้วยอาหารแต่เรากลับกำลังขาดสารอาหารอย่างร้ายแรงซึ่งก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ทางสุขภาพที่ใหญ่หลวง สภาพการขาดสารอาหารนี้ก่อให้เกิดโรคต่างๆได้มากมายอย่างเช่นโรคมะเร็งโรคหัวใจและลมชักและคำตอบคืออะไรพวกเราจะรับสารอาหารที่ร่างกายต้องการอย่างยิ่งยวดได้อย่างไรมีหลายล้านคนที่หันไปพึ่งอาหารเสริมการสำรวจเมื่อเร็วๆนี้พบว่าเกือบครึ่งหนึ่งของชาวอเมริกันจะทานอาหารเสริมกันจนแทบจะเป็นอาหารหลักเลยทีเดียวแต่หากอาหารเสริมเหล่านั้นมีสารเคมีที่เป็นพิษเจือปนอยู่ล่ะ หากการบริโภคยาเม็ดวิตามินและแร่ธาตุเสริมมากๆทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ร้ายแรงล่ะมีการปกปิดความจริงนั้นไม่ให้คุณทราบบริษัทยาใหญ่ๆถึงกับต้องขึ้นศาลเพื่อพยายามจะปิดบังไม่ให้ความจริงถูกเปิดเผยออกมาพวกเขาไม่ต้องการให้คุณได้รับรู้เกี่ยวกับงานวิจัยใดๆทั้งสิ้น เรื่องราวของวิตามินนั้นเริ่มมาจากอาหารมีการค้นพบว่าวิตามินซีเป็นส่วนประกอบสำคัญของพืชในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 และเมื่อประโยชน์ของสารอาหารนั้นเริ่มที่รู้จักกันนักวิทยาศาสตร์ก็ได้แยกส่วนประกอบของสารต่างๆที่พบในอาหารและบริษัทผลิตยาก็ได้ศึกษาส่วนประกอบเหล่านั้นและนำมาสังเคราะห์เป็นสารจำลองขึ้นมา แต่เซลล์จำนวนพันๆล้านเซลล์ในร่างกายของคุณ ไม่รู้จักสารสังเคราะห์ที่ถูกแยกออกมาเหล่านี้ พวกมันรู้จักแต่อาหารทั้งชิ้นเท่านั้น ทีนี้ผมหรือคุณสามารถโดนหลอกได้ แต่ไม่ใช่กับเซลล์เหล่านี้ เซลล์ในร่างกายเรากำลังร่ำร้องว่าไหนละอาหารเราต้องการอาหารจริงๆมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่บ่งบอกว่าเราจะไม่พบวิตามินหรือแร่ธาตุเดียวในอาหารอย่างเด็ดขาด มันมักจะยึดเกาะอยู่กับสารประกอบอื่นๆเสมอ ทุกวันนี้ตลาดวิตามินและแร่ธาตุทั้งหมดจะอยู่ภายใต้การดำเนินการของบริษัทยักษ์ใหญ่เพียงไม่กี่กลุ่มซึ่งใช้แต่วิตามินสังเคราะห์ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ถูกผลิตออกมานับพันๆยี่ห้อที่เราพบได้ในร้านต่างๆทุกบริษัทเหล่านั้นใช้แต่สารสังเคราะห์ทั้งสิ้น สารสังเคราะห์เหล่านี้บางทีเรียกว่า USP ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้เรียกสารสังเคราะห์ทางเภสัชศาสตร์ แร่ธาตุที่คุณได้จากอาหารเสริมประจำวันเช่นเดียวกับที่อาจพบได้ในอาหารที่เพิ่มสารอาหารต่างๆส่วนมากมักจะเป็นเพียงหินที่นำมาป่นซึ่งขุดมาจากดินบดเป็นผงแล้วก็นำมาอัดใส่เม็ดนั่นเองแร่ธาตุเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้มันไม่แตกต่างกันเลยไม่ว่าคุณจะซื้อของขบเคี้ยวของเด็กในร้านขายของชำหรือผลิตภัณฑ์แพงๆจากร้านขายวิตามินที่อยู่ในห้าง คุณคงกำลังได้รับวิตามินสังเคราะห์ที่มาจากรูปแบบของหินเช่นเดียวกันอยู่ดี การวิจัยทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับวิตามินและแร่ธาตุสังเคราะห์เหล่านี้พบว่าจะมีการดูดซึมเก็บกักและนำสารเหล่านี้ไปใช้ได้ในระดับที่ต่ำมากและโชคร้ายที่ในหลายกรณีส่วนประกอบเหล่านี้อาจจะมีผลข้างเคียงที่ไม่ดีได้ อาหารจริงๆประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่ถูกล้อมรอบด้วยสารที่เป็นตัวนำของอาหารตัวนำเหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญในการนำสารอาหารเข้าสู่เซลล์ ถ้าปราศจากตัวนำเหล่านี้สารอาหารจะถูกกันออกจากเซลล์แล้วเซลล์ก็จะขาดสารอาหารจนตาย หนึ่งในผู้บุกเบิกในสาขาวิทยาศาสตร์วิตามินคืออัลเบิร์ตเซนต์จอร์จี เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกและเป็นศาสตราจารย์ซึ่งประสบความสำเร็จในการแยกสกัดวิตามินซี ในปีค.ศ. 1928 เขาได้รับรางวัลโนเบลสำหรับผลงานของเขาแต่ก็ยังคงทำการวิจัยต่อไป เขาพบว่าวิตามินที่แยกสกัดออกมานั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต เซนต์จอร์จี้ได้จดบันทึกไว้ว่าในกระบวนการแยกสกัดนั้นเขาพบสารประกอบหนึ่งที่มีศักยภาพมากกว่าวิตามินซีเพียงอย่างเดียว เขาศึกษาสารประกอบนี้ต่อไป และพบว่ามันประกอบไปด้วยไบโอฟลาโวนอยด์เอนไซม์และตัวอื่นๆ มีลูกศิษย์ของศาสตราจารย์จอร์จี้คนหนึ่งชื่อแอนดรูซาเล่ผู้ซึ่งสนใจจะนำตัวนำนี้มาใช้เพื่อจะป้อนให้กับร่างกายอย่างมาก เขาจึงดำเนินการตามผลงานของเซนต์จอร์จี้และได้ค้นพบวิธีการนำตัวนำเหล่านี้มาใช้
เราได้ดำเนินกระบวนการสกัด เหมือนกับที่เซนจอร์จี้ทำแล้วก็รู้สึกว่าจะได้ตัวชักนำตัวเดียวกัน ซึ่ง ไม่ได้เป็นเพียงวิตามินซี ดังนั้นเราจึงซื้อเครื่องมือเพื่อที่จะสลายมันออกดูแล้วศึกษาว่ามันคืออะไร